ท่าอากาศยานดอนเมือง นี่ครับหาที่นั่งหาที่นั่งประตูสิบเอ็ด นี่ครับ ไปเลออนแอร์ ไปเลออนแอร์นี่นั่งรอผู้โดยสารยังไม่ถึงเวลา อ้าวโทรหายายแต๋วก่อน ในประเทศในประเทศในประเทศผู้โดยสาร ภายในประเทศ Domestic Domestic Departure ขายบัตรโดยสารแอร์เอเชียครับตรงนี้อยู่ตรงนี้นะบัตรโดยสารแอร์เอเชีย หลังจากที่เราซื้อบัตรโดยสารแล้วเราก็ต้องเดินไป เช็คอินนะครับ หลังจาก ซื้อบัตรโดยสารแล้วเราก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับ กรณีเราไม่ได้เช็คอินเราต้องมาเช็คอินที่นี่แต่ถ้าเช็คอินมาแล้ว ก็เดินเข้าสู่ เดินเข้าสู่สนามบินได้เลยฮะตรงจุดนี้ฮะ ตรงจุดนี้ จะผ่านจุดตรวจค้นสัมภาระ ห้องนี้นะห้องห้องที่เห็นข้างหน้านี่ฮะ จุดตรวจค้นสัมภาระ นี่ครับเพื่อนๆนี่แถวยาวเลยข้างใน ตรวจกันสัมภาระอยู่ข้างในนั่น จะมองเห็นนี่จุดตรวจสัมภาระอยู่ข้างใน อันนี้ boarding pass นะ boarding pass เราเช็คอินมาจากบ้านแล้วครับ ตอนนี้จุดจุดนี้ก็ผู้โดยสารไทย ผู้โดยสารขาออกในประเทศฮะ เข้าตรงนี้ ผู้โดยสารขาออกเข้าประเทศเข้าจุดนี้ครับ คือเข้าไปตรวจคน ตามมาเลยนะครับตรงนี้ไม่ให้ถ่าย จุดตรวจสัมภาระครับหลังจากออกมาแล้วก็เราก็มาดูจอมอนจอมอน อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเกตเจ็ดสิบหกของเราเกตเจ็ดสิบหก อ่าสวัสดีครับไปไปเดี๋ยวไปคุยกันอ่า ไปไหนครับวันนี้ไปไหน
วันนี้จะไป นครศรีธรรมราช
อ่าไหว้ไข่ไหว้ไข่อ้าว เดินทางปลอดภัย เกตเจ็ดสิบหกสุดนู่นเลย สุดนู่นเลย เอออ่าอ่า ดูบรรยากาศ บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนครับบันไดเลื่อน
To Surat Thani Airport to all many passenger report at gate number twenty-four. Gate number twenty-four and
แจ้งผู้โดยสารโปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบิน ไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล หกสองศูนย์ เอส แอล หกสองศูนย์ ซึ่งจะ
สายการบินต้องการให้ทุกท่านแบบนี้ด้วยนะคุณจะได้โดยสารที่จะตามโต๊ะที่นั่ง และส่วนโผล่อยู่ที่
A B C D เอาพอดีเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช